กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมยุทธบารมีนะครับนะว่ามีวัตถุมงคลนะครับ เครื่องรางนะครับของเกจินะครับยอดนิยมนะครับหลายๆเกจินะครับมาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยครับวันนี้นะครับนะวันนี้ก็มีมาชุดหนึ่งนะครับพี่ๆนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปหาพระมานะครับวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับวันไหว้นะขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับเชื้อสายจีนทุกท่านนะครับ โชคดีมีชัยนะครับมีเงินมีทองนะครับร่ำรวยเฮงๆตลอดปีนะครับพี่ๆนะช่องทางการติดต่อครับรายการ ที่มีอยู่ข้างหน้านี้นะครับผมบอกช่องทางการติดต่อก่อนเลยนะพี่ๆนี่นะครับ นี่ครับ add ไลน์นะครับหรือเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ0871361722นะครับนะแล้วก็ add ไลน์ตาม QR code นะครับช่องยุทธบารมีพระเครื่อง168นะครับพี่ๆนะ นะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับพี่ๆมีวัตถุมงคลมาแบ่งปันไม่เยอะนะครับมีทั้งปิดไปแล้วก็มีนะครับ พอดีว่าจะลงคลิปตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่ไม่มีเวลานะครับพี่ๆนะวันนี้มีโอกาสแล้วมาแบ่งปันพี่ๆนะครับรายการแรกครับนะ ของวันนี้นะครับนี่ครับเป็นเจ้าสัวครับ หล่อเจ้าสัวครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับพี่ๆหายากนะครับ นี่ครับแท้ทันหลวงพ่อแพรนะครับ นี่ครับ นี่ครับปี 2535 นะครับนี่ เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง นี่ครับ ต่อโค้ดที่สังคตินะครับตรงนี้นะครับนะ พระสวยครับประกันแท้นะครับ เนื้อไม่แน่ใจครับนะเนื้ออะไร นี่ครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ นี่ครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ พี่ นี่ครับ จะมีชัดนิดนะครับนี่ นะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับอันนี้เอา300ครับพี่ๆนะครับแบ่งปันที่300บาทนะครับ นะพี่ๆท่านใดก็สนใจก็ติดต่อมานะครับ300บาทครับพี่ๆ ครับรายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไป นะครับเป็น ปิดตาครับพี่ๆปิดตาหลวงพ่อพุธฐานิโยนะครับปี 2539 นะครับตะกรุด3กษัตริย์นะครับเงิน นะครับทองนาคเลยนะครับนี่พี่ดูนะครับ ปิดตากระหนกข้างนะครับพร้อมกล่องเดิม นะครับหลวงพ่อพุธฐานิโยนะครับนี่กล่องเก่าเลย นะครับ วัดป่าสารวันนะครับโคราช นะครับนครราชสีมานะครับเกจิอีกหนึ่งรูปนะครับที่เก่งกรรมฐานนะครับนี่ครับตะกรุด เนื้อชานหมากครับพี่ๆแท้ทันหลวงพ่อพุธนะครับ นี่ฝังตะกรุดนี่ครับ นี่ครับตะกรุด นี่ครับตะกรุดนะพี่ๆนะนี่ตะกรุด3ดอก นี่ครับกระหนกข้างครับกระหนก หลวงพ่อพุธฐานิโยครับ นี่ครับ ชานหมากครับเนื้อชานหมากวัดป่าสารวันนะครับ นี่ครับ รุ่นนะครับขุมทรัพย์ นะครับ ปิดตาหลวงพ่อพุธนะครับเนื้อสามนี่ครับฝังตะกรุดนะครับเนื้อชันหมากนะครับรุ่นขุมทรัพย์เศรษฐีนะครับนะมี1องค์ครับ องค์นี้แบ่งปันที่นะครับ300 บาทนะครับพี่ๆ300นะครับเบาๆเลย ตะกรุด3ดอกนะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆอันนี้เป็นนะครับ สมเด็จฐาน สิงห์นะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ นี่ครับ เดิมๆนะครับพ่อแพร นะครับ หนาๆแบบนี้เลยนะครับ ฉลองอายุ95 ปีนะครับหลวงพ่อแพรนี่หนาๆนะครับนี่หนาๆดูง่ายครับ นะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับสมเด็จฐานสิงห์หลวงพ่อแพรฉลองอายุ95 ปีครับ องค์นี้แบ่งปันที่นะครับ เอา300 บาทเช่นกันครับพี่ๆนะอันไหนแบ่งปันได้แบ่งปันเลยครับราคาเบาๆเลยนะครับ รายการต่อไปครับ นะครับอันนี้เป็นปิดตานะครับ มหาลาภนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกแท้ทันหลวงพ่อเกษมนะครับนะปี36หายากครับปิดตารุ่นนี้นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับที่ดูเนื้อนะครับ นี่ดูมวลสารนะครับ นี่ครับปิดตามหาลาภปี36นี่ครับหลวงพ่อเกษมดูนะครับมวลสารนี่ แท้ดูง่ายๆเลยครับ นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่พุทธาภิเษกครับลึกๆเลย24 กย36ครับ นี่หลวงพ่อเกษมเขมโกครับนะแท้ทันหลวงพ่อเกษมนะครับ องค์นี้นะครับเอาไป400นะครับพี่ๆนะพ่อเกษม ปิดตามหาลาภนะครับโชคลาภการงานการเงินนะครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญกฐินนะครับได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงครับ นี่ครับพัดยศเหรียญกฐินนะครับ ปี2567ครับ นะพระอาจารย์ต้อมนะครับ นี่ครับนะต่อโค้ดเฮง นะครับลันเล่งนะครับ พระอาจารย์ต้อม นะครับ เอาไป300ครับพี่ๆแบ่งปันที่300นะครับนะ รายการต่อไปครับนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญนะครับหลวงพระอาจารย์นะครับหลวงพ่อขาว นะครับอนารโยวัดถ้ำกองเพลนะครับแท้ทันหลวงพ่อปี11นะครับ นี่นะครับ ดูง่ายๆนะครับ นี่ครับสมโภชเจดีย์ครับปี2511นะครับประกันแท้นะครับ นี่ครับประกันแท้นะครับ พระเล่นกันน่าจะ หลายนะครับวันนี้ไป400ครับพี่ๆนะ หลวงปู่ขาวอนาริโยครับนี่ วัดถ้ำกองเพลครับ400บาทครับพี่ๆ นะครับรายการต่อไปครับนะเป็น นี่ครับ พระล่วงลางปืนยุทธหัตถีนะครับ นะปลุกเสกปี 2513 นะครับ ด้านหลังยุทธหัตถีนะครับด้านหลังช้าง นี่ครับนี่แบบนี้เลยนะครับมานะครับพระล่วงลางปืนนะครับยุทธหัตถีนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หลวงพ่อโต๊ะวัดปรูชิมพีนะครับหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาและอีกมากมายนะครับปี 2513 นะครับออกพระธาตุดอยสุเทพนะครับ องค์นี้แบ่งปันที่นะครับได้มาใหม่ไม่แพงครับ องค์นี้ได้ไม่แพงเอา400ครับพี่ๆนะราคาเบาๆนะครับวันนี้เอา400นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับ รายการต่อไปครับ นะครับ รายการต่อไปเป็น นี่ครับ อันนี้เป็น เหรียญหล่อพระของขวัญนะครับรุ่นซื้อที่ดินนะพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับ นะ นี่นะครับ เป็นหล่อของขวัญนะปี 2534 นะครับ รุ่นซื้อที่ดินนะครับนี่ครับปี 34 รุ่นซื้อที่ดินถวายวัดปากน้ำครับ นี่ดูนะครับดูความสวย โอ้โหนะครับ นี่ใบหน้าคมชัดครับ นี่ครับ ถือลูกแก้วนะครับ เหรียญหล่อพระของขวัญนะครับนะน่าจะเป็นเนื้อนวะนะไปดูเองนะพี่ นะครับอันนี้เอาไป ก่อที่400แล้วกันพี่นะ400นะครับเป็นเหรียญหล่อ นะครับ400 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับพร้อมกล่องเดิม นะครับนี่ครับ รายการต่อไปครับ องค์นี้ครับเป็นปิดตาปุ้มปุ้ยครับนะเป็นปิดตาปุ้มปุ้ยรุ่นแรกนะครับของหลวง พ่อฟูวัดบางสมัครนะครับใครพี่ๆท่านใดรู้จักหลวงพ่อฟูครับเกจิสายเหนียวนะ วัดบางสมัครนะครับฉะเชิงเทรานะครับนี่แท้ทันนะครับ ปิดตาปุ้มปุ้ยนะครับเนื้อท้าวเวสสุวรรณนะครับต่อโค้ดรันเลขด้านใต้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมพี่ นี่ครับ390นะเดี๋ยว องค์เล็กนะครับพี่ๆปิดตาปุ้มปุ้ยนะครับเดี๋ยวผมดูเลขให้ นี่ครับ390นะครับนะหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ต่อโค้ดด้านหลังนะครับ นี่ครับพี่เห็นไหมผมสะท้อนแสงอย่างพระองค์เล็กนะครับนะให้ดูนะครับ นี่ครับ เนื้อไม่แน่ใจครับเขาบอกว่าเป็นเนื้อท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อฟูนะครับนะกล่องเล็ก นะครับส่องให้ดูนะครับนี่ นี่ครับปิดตาชินบัญชรครับรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อ ฟูวัดบางสมัครนี่นะครับ องค์นี้เอาไปนะครับ นี่ออกวัดมั้งเนี่ย399เอาไป300ครับพี่ๆนะ300นะครับท่านใดสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับ รุ่นแรกครับนะ รายการต่อไปครับ องค์นี้ครับเป็นพระผงครับไหนดูความสวยนะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปี16ครับ นะครับนี่ครับหลวงพ่อเอียนะครับนี่ วัดบ้านด่านครับนี่พี่ดูกล่อง นี่เห็นไหมพี่ แท้ยันกล่องนะครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับปราจีนบุรีนะครับเกจิสายเหนียวครับ นี่ครับมวลสาร นี่ครับ ดูนะครับคาบไข่นะครับนะพระแท้นะครับ นะความเป็นพระแท้ดูง่ายๆครับด้านหลังเป็นยันพ่อเอียนะครับ นี่ครับบางทีอาจจะไม่ค่อยชัดนะพี่นะพระองค์เล็กนะนี่ที่พี่ดูมวลสารนะครับ พระแท้นี่ดูการปิ้นที่ขอบ ง่ายๆนะครับอ่ะ องค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ 1,000 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆนะนี่ นะครับสมเด็จปกโพฐานบัวเนื้อแหวกม่านหลวงพ่อกวยชุตินทโลปี 2515 นะครับอันนี้แท้ทันหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับพี่พระแท้ทันนะครับ นี่ครับพี่ดูความคมชัดของพระนะครับ พระแท้ดูง่ายๆนะครับสบายตาครับไม่ดูยากครับพระแท้จะดูง่ายนะครับนี่ ดูนะครับ นี่ครับดูเม็ดของปกนะครับ เม็ดของใบโพนะครับดูนะครับ ดูความลึกขององค์พระนะครับนี่ สวยจัดๆนะครับพี่ๆนะ นี่ครับด้านหลังเรียบนะครับหลวงพ่อกวย ชุตินทโลนะครับนี่ครับมีผู้เมตตาปิดไปแล้วนะครับพี่เมตตาปิดไปแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ รายการต่อไปครับยังเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับแต่เป็น แหวกม่านครับหลวงพ่อกวยออกวัดหนองอีดุกนะครับพิมพ์รัศมีข้างเม็ดนะนี่ นะครับปลาดุก2ตัวดูง่าย ดูง่ายเลยนะครับนะ นี่ครับออกวัดหนองอีดุกครับ นี่จะมีปลาดุกตรงนี้นะครับนะ นี่ดูองค์พระครับ นี่ครับพี่ดูความคมนะนี่นะครับ นี่ครับ พระสวยนะครับนี่ องค์นี้ก็มีพี่เมตตาปิดไปแล้วนะผู้ใหญ่ใจดีนะ นี่ครับพระแท้ดูกันง่ายๆครับ นี่ครับ สวยงามครับตามท้องเรื่องครับนี่ครับนะ โอเคนะครับรายการต่อไปครับ นะองค์นี้ก็น่าเก็บครับพี่ เหรียญพระแก้วมรกตนะครับนี่นะครับ เหรียญพระแก้วมรกตนะครับปี 2525 นะครับเป็นรุ่นแรกนับออกวัดพระศรี รัตนศาสดารามนะปี 2525 นะครับ นับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับนะ นับ ดำรินะครับพระราชดำรัสให้สร้างเหรียญนี้นะครับ นิมนต์พระเกจิทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับมาปลุกเสกนะพระแก้วนะครับเขาเรียกเหรียญพระแก้วนิยมนะครับเหรียญนี้ นี่ไปดูนะ นี่ครับเนี่ยพระแท้ดูง่ายๆ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีหลวงปู่ดุลนะครับหลวงพ่อเกษมหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหลวงปู่แหวนหลวงปู่โต๊ะนะครับเกจิ มากมายครับพี่ๆนะที่ดังๆนะครับนี่ครับเหรียญพระแก้วครับหลังพอปลอนะครับ นี่ครับ ที่ปลุกเสกเกจิมากมายเหลือเกินนะครับหลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่ดุลหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีครับ พ่อเกษมนะครับนะมีเหรียญเดียวครับพี่ๆองค์นี้เอาไป400ครับพี่ๆนะผมแบ่งแล้วนะ เขาขายกัน800-900นะ400ครับผมได้มาสภาพสวยครับพี่สภาพสวยนะ400ครับ รายการต่อไปครับเนื้อนวโลหะครับเป็นเหรียญใบโพธิ์ครับ เจ้าคุณนอนะครับนี่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกปี 2520 นะครับนะนี่เนื้อนวะเดี๋ยวซูมใกล้ๆเลยนี่ พี่ดูจะแตกหรือเปล่า นี่ครับใบโพครับรูปหล่อใบโพเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์นะครับอรหันต์กลางกรุงนะครับนี่ ด้านหลังธรรมวิตโกอย่างนี้นะครับนี่ไม่ต้องลงกล้องเลยนะครับต่อโค้ด นี่ปี 2520 นะครับรันเลข รันพศที่สร้างนะครับ นี่ครับ2520นะครับนะพระแท้นะครับ นี่ครับ นี่ครับมาใบโพเจ้าคุณนอนะครับนี่หลวงปู่โต๊ะเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกครับ นะครับมีองค์เดียวเนื้อนวะโลหะครับนี่ สวยงามครับนี่ครับ อ่ะดูเอานะครับ องค์นี้ขอราคาที่500ครับพี่ๆเนาะขอราคาหน่อยปีลึกนะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกเจ้าคุณนอนครับ ขอราคาที่500 บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมา ตามเบอร์โทรศัพท์นะครับ ID Line ที่ผมให้ไว้นะครับพี่นี่นะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับพี่ๆนะมาแบ่งปันพระเครื่องวัตถุมงคลนะครับเกจิยอดนิยมนะครับมาให้พี่ๆนะครับนะวันนี้ผมยุทธบารมีไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆนะพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับนะเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ